อะค่ะทักว่าถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วอ่ะจะดวงดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
โอ้มันจะจริงหาอะไร มึงเปลี่ยนชื่อแต่สันดานเหมือนเดิมมึงว่าชีวิตมึงจะเปลี่ยนยังไง ให้เปลี่ยนร้อยชื่อพันชื่อเปลี่ยนยังโคตรเง่าสักราชยกตระกูลเลยก็ตามนะแต่สันดานยังเหมือนเดิมมันก็ยังเลวยังชั่วเหมือนเดิม สุดท้ายเราไปเปลี่ยนชื่อผิดคิดว่าสิ่งที่การเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองหรือร่ำรวยเงินทองหรือเราจะไปแก้เคล็ดเพราะมีตัวอักษรกาลากินีพยัญชนะอักษรกาลากินีอยู่ในชีวิตแต่กาลากินีที่สุดในชีวิตเราคือใครมึงนั่นแหละกาลากินีที่สุด อย่างที่บอกแล้วคืออะไรกายวาจาใจของเราเองเป็นผู้ลงมือกระทำความเลวความชั่วเกิดที่ใครเกิดที่เราความดีงามเกิดที่ใครเกิดที่เราแล้วความกาลากินีมันจะไปอยู่ที่ชื่อได้ยังไงสุดท้ายต่อให้เปลี่ยนชื่อดีแค่ไหนสุดท้ายมันยังเป็นคนเดิมมะ คนเดิมมันยังหัวงอกฟันหลุดเหมือนเดิมมะเหมือนเดิมมันยังแก่ยังอ้วนเหมือนเดิมมะเหมือนเดิมการเปลี่ยนชื่อจึงไม่ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องชื่อสนใจที่การกระทำ